ดงใหญ่และหนาทึบที่กินอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา สลับซับซ้อนไปด้วยทิวเขาและหุบห้วยน้อยใหญ่ ที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางผืนดง พรานขอนชายหนุ่มวัยย่างยี่สิบนั่งทอดสายตาจากกระท่อมที่ปลูกอยู่บนเนินสูงท่ามกลางไร่ข้าวโพด เขาทอดสายตาจ้องมองไปยังดงใหญ่เบื้องหน้าราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่างในดงนั้น นานมาแล้วที่ผืนดงอาถรรพ์มันกัดกินหัวใจของพรานหนุ่มผู้นี้ เขานึกย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจของเขาแตกสลายนั้นยังคงฝังติดตราตรึงอยู่ในใจของเขา วันนั้นเขากับเมียรักชื่อว่าคำสร้อย ได้เข้าดงใหญ่เพื่อออกหาเก็บสมุนไพรป่ามาขายตามใบสั่งของพ่อค้าที่เข้ามารับซื้อ พรานขอนกับคำสร้อยเดินทางเข้าดงใหญ่ที่เคยเข้าไปเป็นประจำ แต่ครั้งนี้เหตุการณ์อันเลวร้ายได้เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสอง เพราะว่าในช่วงบ่ายของวันนั้นหลังจากที่เก็บสมุนไพรได้ครบตามจำนวนแล้วจึงชวนกันกลับ ระหว่างทางเดินผ่านลำห้วยสายหนึ่งนางคำสร้อยจึงบอกกับพรานขอนว่าจะแวะลงไปเก็บผักกูดกลับไปลวกกินกับน้ำพริกสักหน่อยพรานขอนจึงเห็นดีด้วยเขาเองก็จะลงไปดูสักหน่อยเหมือนกันว่ามีช่วงไหนที่น้ำแห้งขอดหรือเปล่าจะได้วิทน้ำเพื่อได้หาปลากั้งเอาไปหมกสักหน่อย เมื่อถึงลำห้วยทั้งสองก็แยกกันไปคนละทาง นางคำสร้อยหาเก็บผักกรูดและผักป่าส่วนพรานขอนก็หาวิทปลาไป เพราะว่าระหว่างนั้นที่พรานขอนกำลังเพลินอยู่กับการจับปลากั้งนั้นพรานขอนต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงหวีดร้องของนางคำสร้อยดังขึ้นพรานขอนทิ้งพวงปลาที่อยู่ในมือรีบวิ่งแจ้นไปตามเสียงร้องด้วยความเป็นห่วงเมียรัก เขาวิ่งตามเสียงมาจนพบกับนางคำสร้อยแต่ภาพที่เห็นนั้นทำเอาพรานขอนหัวใจสลาย เมื่อภาพที่อยู่ตรงหน้านั้นก็คือร่างของเสือร้ายลายพลาดกรตัวใหญ่ที่กำลังค่อมร่างของนางคำสร้อยซึ่งบัดนี้อยู่ในอาการสงบนิ่งบ่งบอกได้ว่านางคำสร้อยได้สิ้นชีพไปแล้ว พรานขอนปลดพลาที่สะพายเหน็บอยู่ข้างเอวออกมาวิ่งตรงเข้าหาเสือร้ายหวังจะฟันเสียให้ดับดิ้นจุดหมายคือก้านคอของไอ้เสือร้ายทว่าเมื่อพรานขอนวิ่งเข้าไปใกล้ มันกลับหันขวับกลับมาประจันหน้าพลาที่อยู่ในมือนั้นจึงฟันลงไปที่หน้าของมันแทน เสียงดังโฮกเสือร้ายร้องขึ้นสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดมันยกอุ้งเท้าขึ้นมาตะปบพรานขอนที่กลางหน้าอกเช่นกัน โอ้ พรานขอนเองก็ร้องขึ้นอย่างสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดหลังจากที่เสือร้ายทิ้งแผลขนาดใหญ่เอาไว้ที่หน้าอกของพรานขอนแล้วมันก็กระโจนข้ามหัวไปยืนจังก้าเพ่งมองมายังพรานขอนด้วยสายตาอาฆาตเช่นเดียวกับพรานขอนก่อนที่มันจะเผ่นหนีจากไป พรานขอนกัดฟันข่มความเจ็บปวดคลานไปหาร่างเมียรักเมื่อเห็นสภาพร่างของเมียรักที่แทบจะเละไปทั้งตัวจากคมเขี้ยวและกรงเล็บเขาคำรามร้องออกมาอย่างเดือดดาล ชั่วโมงเต็มที่พรานขอนร้องไห้เสียใจและร้องออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวทั้งสบถด่าสาปแช่งเอ่ยอาฆาตเสือตัวนั้นจนกระทั่งสติกลับมาจึงอุ้มร่างของเมียรักกลับเข้าหมู่บ้าน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพรานขอนจึงประกาศกร้าวว่าจะเป็นศัตรูกับเสือทุกตัว วันนี้เองที่เขานั่งอยู่บนกระท่อมกลางไร่บนเนินสูงทอดสายตาจับจ้องไปที่ดงใหญ่ บุหรี่ในมือนั้นจุดโดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะสูบนานๆครั้งจึงยกขึ้นดูดควันเข้าปอดเฮือกใหญ่แล้วพ่นควันออกมาเมื่อบุหรี่หมดมวนเขาก็ดีดลงพื้นจากนั้นก็แบกปืนลูกซองเดียวเดินกลับเข้าหมู่บ้านในช่วงสายของวันนั้นหลังจากที่นอนเฝ้าไร่มาตลอดทั้งคืนณหมู่บ้านหนองไผ่น้อยในช่วงสายเสียงเอะอะโวยวายสลับกับเสียงร่ำไห้ดังขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านไม้ยกสูงหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของยายเอียดและบัดนี้แกกำลังนั่งกอดศพลูกชายที่คลุมผ้าขาวกันอุจจาตา ในขณะนั้นพรานขอนที่กลับจากไร่เข้ามาถึงหมู่บ้านได้เห็นเหตุการณ์จึงเดินเข้าไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรกันเหรอผู้ใหญ่พรานขอนเอ่ยถามผู้ใหญ่คง ผู้ใหญ่คงหันหน้ามาพลางถอนใจและเอ่ยว่า โกไอ้เข่งลูกยายเอียดมันถูกเสือกัดตายนะสิวะเมื่อคืนมันกับเพื่อนพากันออกไปเดินส่องสัตว์ที่ห้วยเสือเฒ่า แล้วไอ้เข่งก็โดนเสือกระโจนออกมาจากแนวป่าริมห้วยขบคอจนถึงตายส่วนรายละเอียดอื่นๆพรานขอนถามไอ้ขามกับไอ้กระทิงเอาก็แล้วกัน พรานขอนละสายตาจากผู้ใหญ่คงหันไปมองไอ้ขามกับไอ้กระทิงเด็กหนุ่มวัยยี่สิบเศษที่นั่งหน้าเศร้าอยู่ข้างศพสหายของมันทั้งสอง พรานขอนเดินเข้าไปนั่งลงข้างๆศพแล้วเปิดผ้าค้นดูสภาพศพนั้นพบว่าลำคอถูกกัดเป็นแผลเวอะหวะใบหน้าถูกตะปบเป็นแผลฉกรรจ์จนแทบไม่เหลือเค้าเดิมจากนั้นพรานขอนจึงหันไปถามไอ้สองเกอว่า เอ็งสองคนช่วยบอกข้ามาทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ขามหันมาตอบกับพรานขอน พวกเราสองคนออกไปส่องสัตว์ที่ห้วยเสือเฒ่าหวังว่าจะได้หมูป่าสักตัวที่มันลงมากินหัวเผือกหรือหัวมันตามริมห้วย เราเดินส่องกันไปจวนสว่างก็ไม่ได้อะไรเลยจึงชวนกันกลับ แต่พอเดินผ่านต้นไทรจู่ๆเสือมันก็กระโจนพุ่งออกมาจากที่ซุ่มไม้ข้างๆต้นไทรเข้าขย่ำไอ้เข่งที่เดินนำหน้าข้ากับไอ้กระทิงพากันยืนตะลึงไปคู่หนึ่งกว่าจะดึงสติกลับมาได้ไอ้เข่งก็ถูกมันขย่ำจนแน่นิ่งไปแล้วข้าสองคนจึงยิงปืนใส่มันไปคนละนัด แต่มันไม่ตายครับพรานขอนมันหันมามองหน้าพวกเราแล้วคำรามใส่และมันก็กระโจนหนีไป แต่ว่าตอนนั้นข้าเห็นหน้าของมันมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ผ่ากลางหน้าของมันด้วยนะครับพรานขอน พูดมาถึงตรงนี้พรานขอนที่นั่งหลับตาฟังด้วยอาการที่สงบและครุ่นคิดอยู่นั้นก็ลืมตาหันขวับมามองไอ้ขามในทันที เอ็งว่าอะไรนะไอ้ขามเอ็งว่าไอ้เสือตัวนั้นหน้ามันมีรอยแผลเป็นอย่างนั้นหรือพรานขอนเอ่ยถามขึ้นใช่ครับพรานไอ้ขามตอบ มันกลับมา พรานขอนพึมพำออกมาทำเอาทุกคนที่นั่นหันมามองหน้าแกเป็นตาเดียวผู้ใหญ่คงที่ยังคงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพรานขอนได้จึงเอ่ยถามไปกับพรานขอนว่า พรานคิดว่าเป็นมันหรือไอ้เสือตัวที่พรานฟันหน้ามันเป็นรอยบากไปเมื่อสามปีก่อนนะ พรานขอนพยักหน้าแต่ในตายังคงปนความสงสัยอยู่ ครับผู้ใหญ่อาจจะใช่มันแน่แต่ข้าเองก็ยังไม่อาจฟันธงได้เท่าไหร่หรอกครับจนกว่าจะได้เจอมัน พูดจบพรานขอนก็พาออกจากกลุ่มชาวบ้านเดินตรงกลับไปที่บ้านของแก นะบ้านของพรานขอนที่ห้องพระพรานขอนทำเอาไว้ต่างหากเพื่อเก็บเครื่องรางของขลังต่างๆแกจ้องมองไปที่มีดพระเล่มที่เคยใช้ฟันหน้าไอ้เสือตัวนั้น แต่มันต่างจากเดิมตรงที่บัดนี้ใบมีดนั้นได้ตอกอักขระอาคมลงไปบนใบมีดจากนั้นเขาจึงหยิบมันขึ้นมามองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นเปล่งประกายผ่านม่านตาซี่เหล็กออกมาอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นเขาก็หยิบมันขึ้นมาเข้าฝักพร้อมกับหยิบเอาลูกกระสุนลงอาคมสิบกว่านัดที่เม็ดกระสุนทำจากโลหะอาถรรพ์ใส่ลงในย่ามสิ่งเหล่านี้พรานขอนทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้จัดการกับไอ้เสือตัวนั้นโดยเฉพาะ เขาหมายจะจัดการทั้งตัวและวิญญาณของมันจากนั้นพรานขอนก็เดินเข้าไปในครัวตักเอาข้าวสารใส่ถุงแล้วเดินลงจากเรือน ซึ่งตอนนั้นเองผู้ใหญ่คงก็ตามมายืนรออยู่ที่หน้าบ้านแล้ว นี่พรานจะไปตามล่ามันเหรอ ใช่ครับผู้ใหญ่ ถ้าเป็นมันจริงก็ปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะตั้งแต่ครั้งที่มันฆ่าเมียของผม และถ้าหากมันยังมีชีวิตอยู่ ป่านนี้ผมคิดว่ามันคงกลายเป็นเสือกินคนไปแล้ว เพราะร้อยทั้งร้อยเสือตัวไหนที่ลองถ้ามันได้กินเนื้อคนเข้าไป คราวนี้แหละมันจะไม่ยอมกินเนื้อสัตว์อื่นอีกเลย พรานขอนบอก งั้นรอสักประเดี๋ยวข้าไปเอาปืนก่อนข้าจะไปด้วย ผู้ใหญ่คงบอก อย่าเลยผู้ใหญ่ข้าไปคนเดียวดีกว่า ผู้ใหญ่อยู่ดูแลทางนี้เถิด ศพไอ้เข็งก็ยังไม่ได้จัดการเลย อีกอย่างมันก็ระวังกันยากในเวลาคับขัน พรานขอนว่า ผู้ใหญ่คงได้ฟังเช่นนั้น ข้าเองก็อยากจะตามล่ามาเหมือนกัน พูดตรงๆในฐานะผู้ใหญ่บ้านนะ เวลามีเสือมาฆ่าลูกบ้านของตัวเองถึงสองครั้งแล้ว ข้าเองก็ทนนิ่งเฉยไม่ไหว พอนั้นข้าเข้าใจผู้ใหญ่นะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่ไปกับผมจริงๆ ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ใครจะช่วยชาวบ้านได้ทัน เพราะในหมู่บ้านนี้คนที่มีปืนดีๆ ก็มีผมกับผู้ใหญ่เท่านั้น พรานขอนบอก เมื่อคุยกันเช่นนั้นแล้ว พรานขอนก็เดินพละแล้วมุ่งหน้าเข้าไปทางห้วยเสือเฒ่า เพื่อไปยังจุดที่ไอ้เข่งโดนเสือกัดตายตามคำบอกเล่าของไอ้ขาม ที่ห้วยสายเล็กซึ่งทอดยาวออกจากหลังหมู่บ้านเข้าสู่ดงใหญ่ ที่ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าห้วยเสือเฒ่านั้น ปีนี้ค่อนข้างจะแห้งแล้ง เพราะน้ำในลำห้วยแห้งขอด จนเห็นสันดอนทรายเป็นช่วงๆ บางตอนน้ำก็ขาดออกจากกันแล้ว ตามท้องห้วยเปลอะไปด้วยรอยเท้าของสัตว์เท้ากีบจำพวกหมูป่า และนี่เองกำมังที่ทำให้ไอ้สามเกลอมันเสี่ยงเดินส่องไปตอนกลางคืน มากกว่าจะเดินไล่เหล่าตอนกลางวัน มันจึงโดนเสือขบหัวเอา ขอนเดินมุ่งหน้าตรงไปที่ต้นไทรใหญ่ที่ยืนเด่นอยู่ตรงช่วงโค้งหนึ่งของลำห้วย ซึ่งลำห้วยสายนี้น้ำก็แห้งขอดไปแล้วเช่นกัน เหลือเพียงสันดอนทรายชื้นๆเท่านั้น และตรงผืนทรายใต้ต้นไทรนั้นก็ยังปรากฏรอยคราบเลือดสีคล้ำและฝูงแมลงวันที่แห่กันมาตอม พรานขอนกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณที่เกิดเหตุ รอยเท้าของไอ้สามเกลอยังคงปรากฏอยู่ให้เห็น แต่นั่นเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะสายตามุ่งเป้าหาร่องรอยของไอ้วายร้ายตัวนั้นอย่างเดียว จากจุดที่รอยเท้าคนย่ำทิ้งไว้เป็นเทือกนั้น ห่างออกไปทางด้านหนึ่งบนผืนทราย รอยประทับของรอยเท้าเสือขนาดเท่าฝ่ามือคนปรากฏเด่นให้เห็น ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นไปมองซุ้มไม้ที่อยู่ใกล้ๆต้นไทร จากนั้นภาพในจินตนาการก็แล่นเข้ามาในหัว ไอ้เสือตัวนั้นมันซุ่มซ่อนดักเล่นงานไอ้สามเกลออยู่ตรงนั้นและเมื่อหนึ่งในสามที่เดินนำหน้ามาคือไอ้เข่งมันเข้ามาในระยะมันก็พุ่งกระโจนพรวดเข้ามาขย่ำฝังคมเขี้ยวเข้าที่ก้านคอของไอ้เข่ง เมื่อเหยื่อล้มลงมันก็ดิ้นรนขัดขืนเอาตัวรอดตามสัญชาตญาณไอ้เสือร้ายก็ตะปบเข้าที่ใบหน้าแล้วขย่ำฝังคมเขี้ยวซ้ำลงไปที่ลำคออีกครั้งจนเหยื่อของมันขาดใจแต่ยังไม่ทันที่มันจะได้กินเนื้อเหยื่อก็ถูกไอ้ขามกับไอ้กระทิงยิงเข้าก่อนจึงทำให้มันต้องผละหนีไป เมื่อจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสร็จพรานขอนก็กวาดสายตาไล่ไปตามพงรกเหนือริมห้วย เขาเห็นรอยเท้าบนหญ้าที่เอ็นลู่ไปเป็นทางซึ่งหญ้าเหล่านั้นยังดีดตัวขึ้นไม่หมดด้วยซ้ำพรานขอนเดินตรงลี่ตามรอยขึ้นไปทว่าเมื่อเดินพ้นลำห้วยขึ้นมาความแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นเมื่อภาพป่าเบื้องหน้าจู่ๆก็เปลี่ยนไปมันดูอึมครึมมนมนผิดแผกไปจากเมื่อครู่พรานขอนรับรู้ได้ในทันทีว่าคงเป็นเพราะอำนาจจากอาถรรพ์ผีตายโหงในตัวเสือตัวนั้นเป็นแน่ที่บังตาทำให้ป่าเปลี่ยนเพื่อไม่ให้พรานขอนหรือใครตามรอยมันได้ แค่นี้มึงคิดว่าจะบังตากูได้หรือไอ้สมิง พรานขอนขบกามพึมพำออกมาจากนั้นก็ชักมีดอาคมออกมายกขึ้นจนหลดริมฝีปากไล่คาถาเปิดป่าล้างอาถรรพ์ สายตายังคงกวาดมองดูรอบๆเพื่อหาสิ่งผิดปกติ จากนั้นก็นั่งลงใช้ปลายมีดจิ้มลงไปในดินแล้วพลิกขึ้นมาเท่านั้นเองบรรยากาศป่าก็กลับมาเป็นปกติ การกระทำของพรานขอนทุกอิริยาบถนั้นตกอยู่ในสายตาคู่หนึ่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในราวป่าแววตาคู่นั้นเต็มไปด้วยประกายอาฆาตอย่างเป็นที่สุดแต่เจ้าของสายตาคู่นั้นก็มองเพียงครู่เดียวก่อนจะเดินหายลับเข้าไปในดงใหญ่ และดูเหมือนมันจะจงใจให้ผู้ที่กำลังติดตามมันเจอรอยเท้าของมันเพราะทุกอย่างก้าวที่มันเดินมันจงใจจิกฝีเท้าให้ลึกลงไปในดินเพื่อให้ผู้ที่ติดตามเห็นรอยมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พรานขอนก้าวเดินตามรอยเท้าลึกเหล่านั้นด้วยความระมัดระวังใจเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นที่ยังคลุกรุ่นภายในใจพรานหนุ่มคิดถึงแต่เหตุการณ์แก้แค้นให้เมียรักและปกป้องหมู่บ้านจากเสือร้ายที่ฆ่าชีวิตของไอ้เข่งพรานขอนหยุดชั่วครู่เพื่อมองรอยเท้าที่ห่างออกไปเป็นระยะและเพื่อปรับจังหวะการหายใจให้คงที่สายตาของเขาสอดส่องไปรอบๆอย่างเงียบเชียบหูก็คอยฟังเสียงความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใดๆในป่าทึบ ขณะนั้นเองเสียงพุ่มไม้กระทบกันเบาๆด้านข้างซ้ายของเขาพรานขอนยืนนิ่งในทันที เหงื่อเม็ดเล็กๆไหลลงมากลางหน้าผากเขารู้ดีว่าไม่ควรเคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็น มือข้างหนึ่งกุมด้ามมีดอาคมแน่นอีกข้างหนึ่งก็ถือปืนลูกซองเดี่ยวพร้อมที่จะลั่นไกได้ทุกเมื่อ เสียงนั้นค่อยๆเบาลงก่อนจะหายไปในความเงียบงันของผืนป่า พรานขอนจึงเริ่มก้าวเดินต่ออย่างระมัดระวังไม่นานนักพรานขอนก็พบกับร่องรอยอีกจุดหนึ่งรอยเท้าของเสือชัดเจนบ่งบอกถึงทิศทางที่มันกำลังมุ่งหน้าไป เขารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่การติดตามเสือธรรมดาเสียแล้วเสือร้ายตัวนี้มีสติปัญญาและอาจกำลังล่อให้เขาเข้าสู่กับดักในดงใหญ่ที่มันครอบครองในสถานะเจ้าป่าก็เป็นได้ พรานขอนเดินลึกเข้ามาในป่าเขาพบกับลำธารสายเล็กๆที่ไหลผ่านบริเวณที่ร่มรื่นและเย็นสบาย ความเงียบสงบในป่าทำให้เขายิ่งต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น พรานขอนเริ่มสังเกตเห็นรอยเล็บของเสือที่ขูดขีดไว้บนต้นไม้รอยขีดข่วนเหล่านั้นบ่งบอกถึงอาณาเขตที่มันถือครองเมื่อเห็นเช่นนั้นพรานขอนยิ่งรู้แน่ชัดว่า เขาเข้าใกล้ที่จะเผชิญหน้ากับมันในไม่ช้า จู่ๆสายลมเย็นพัดผ่านก็พลันเงียบสงบลงท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มสัญชาตญาณธรรมชาติบ่งบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปจากธรรมชาติโดยทั่วไป ราวกับมีอำนาจลึกลับดลบันดาลให้เกิดขึ้น แต่พรานขอนกลับไม่รู้สึกหวาดกลัวความตั้งใจของเขามุ่งมั่นเกินกว่าจะหยุดตามรอยเสือตัวนั้น แม้จะเป็นการเสี่ยงชีวิตก็ตามเขาต้องการเห็นจุดจบของเสือร้ายตัวนี้และแก้แค้นในสิ่งที่มันทำกับเขาไว้ ระหว่างที่เขาแกะรอยมาเรื่อยๆและเส้นทางเริ่มเป็นป่ารกทึบทันใดนั้นเองพรานขอนก็ได้ยินเสียงคำรามดังโฮกกึกก้องมาจากเบื้องหน้าราวกับว่ามัจจุราชร้ายกำลังเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปประจันหน้ากับมัน เสียงนั้นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงเขากระชับปืนลูกซองในมือแน่นค่อยๆเดินย่องตามเสียงคำรามนั้นเข้าไปใกล้ที่มาของเสียงคำรามโฮกที่ดังเป็นระยะนอกจากจะคอยเงี่ยหูฟังเสียงของไอ้ลายตัวนั้นแล้วเขายังคงฟังเสียงรอบข้างด้วยเพราะว่าไอ้ไวร้ายตัวนี้มันอาจจะซุ่มซ่อนอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในบริเวณนี้ จนกระทั่งเขาเดินพ้นเขตป่าทึบช่วงนั้นออกมาก็เจอกับป่าโปร่งเขาเห็นเสือสมิงหน้าบากยืนจังก้าอยู่กลางลานดินที่รอบล้อมไปด้วยเศษซากโครงกระดูกของมนุษย์และสัตว์ ตรงนี้เองกระมังที่ไอเสือตัวนี้มันลากเหยื่อมากิน และตอนนี้เสือตัวนั้นก็จ้องมองมาทางพรานขอนด้วยสายตาอาฆาตราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ แววตาของมันที่จ้องมองพรานขอนบางครั้งดูคล้ายกับเสือและบางครั้งก็ดูคล้ายกับคนมันคำรามอีกครั้งเสียงดังสนั่นพรานขอนจ้องมองมันด้วยสายตาที่ปนไปด้วยความแค้นที่สมอกเขายกปืนขึ้นเตรียมยิง มึงกับกูต้องได้รู้ผลกับวันนี้แหละไอ้เสือระยำพรานขอนพูดเสียงดังออกมาด้วยความแค้นเต็มหัวใจ เสือสมิงหน้าบากค่อยๆก้าวมาหาพรานขอนสายตาของมันจ้องเขม็งไม่ละสายตาพรานขอนเองก็พร้อมเผชิญหน้าเขาเล็งปืนลูกซองไปที่มันหวังจะลั่นไกให้ตรงก้านคอของมัน แต่ในขณะที่เขากำลังจะยิงเสือสมิงหน้าบากกับกระโจนพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วพรานขอนเอี่ยวตัวหลบแต่ทว่าช้ากว่าเสือร้ายไปนิดหนึ่งเขาจึงโดนกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่หัวไหล่จนล้มกลิ้งไปปืนกระเด็นหลุดมือ แต่ด้วยความแค้นที่มีมากมายทำให้พรานขอนไม่สนใจบาดแผลที่ได้รับเลยแม้แต่น้อยเขาพลิกตัวขึ้นได้ก็ชักมีดอาคมออกจากฝักที่เอวขึ้นมาตั้งท่ารอ ด้านไอ้ฝ่ายเสือร้ายมันขู่คำรามแยกเขี้ยวอย่างได้ใจและพุ่งเข้าหาพรานขอนอีกครั้งหมายจะปิดชีพ เพราะว่าครั้งนี้พรานขอนที่ตั้งท่ารอจังหวะอยู่แล้วเมื่อระยะมันเข้ามาใกล้เขาก็ใช้มีดอาคมในมือฟันไปที่หน้าของมันตรงรอยแผลเก่ากลางหน้าผากมันอย่างจัง แผลเก่าถูกเปิดออกมันคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวดพรานขอนใช้โอกาสนี้หยิบปืนลูกซองที่บรรจุลูกกระสุนอาคมเล็งไปที่มันอีกครั้ง เสือสมิงหน้าบากไม่ยอมแพ้ง่ายๆมันคำรามก้องและกระโจนเข้ามาหาพรานขอนอีกครั้งคราวนี้มันเร็วกว่าครั้งก่อน ขอนยิงสวนแต่ทว่ากระสุนไม่โดนจุดสำคัญที่หมายไว้ร่างอันใหญ่ยักษ์ของไอเสือร้ายยังคงพุ่งตรงเข้ามาหาพรานขอน เขายกปืนขึ้นกั้นอย่างรวดเร็วด้วยแรงกระแทกจากเสือร้ายทำให้เขาล้มกลิ้งไปกับพื้นปืนหลุดจากมือเขาและกระเด็นไปไกลพอสมควร เสือร้ายไม่ยอมให้พรานขอนได้จังหวะไปคว้าปืนมันตั้งท่าได้ก็หันกลับมาหมายจะฝังคมเขี้ยวเข้าที่ก้านคอของพรานขอน พรานหนุ่มจึงยกแขนขึ้นรับคมเขี้ยวของมันไว้แทน ครั้งนี้เขาร้องลั่นเพราะความเจ็บปวดแล่นจากแขนเข้าสู่โสตประสาทพรานขอนเริ่มตระหนักว่าเขาเสียเปรียบไอ้สมิงร้ายเสียแล้วแต่อย่างไรเสียเขาก็ไม่มีทางยอมแพ้มันเด็ดขาด พรานขอนกัดฟันทนความเจ็บปวดเอื้อมมืออีกข้างฉกเอามีดอาคมออกมารีบใช้มีดอาคมแทงไปที่สีข้างของไอ้เสือสมิงซ้ำๆหลายครั้งมันสะดุ้งสุดตัวปล่อยคมเขี้ยวที่งับแขนของพรานขอนและถอยออกไปยืนร้องคำรามดังโฮกด้วยความเจ็บปวดและยืนเซ พรานขอนพยายามคลานไปหยิบปืนที่ตกอยู่แต่เสือสมิงเองก็ไม่ยอมให้เขาไปคว้าปืนมาได้มันหอบร่างที่โชกไปด้วยเลือดพุ่งเข้ามาอีกครั้งและใช้กรงเล็บขนาดใหญ่ตะปบเข้าไปที่ขาของพรานขอน โอ้ เขาร้องขึ้นสุดเสียงมองไปที่ขาก็เห็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลออกมาเป็นทาง แต่พรานขอนก็ยังกัดฟันสู้สุดใจเขาใช้แรงที่เหลืออยู่คว้าจับที่ขาของไอเสือสมิงโดยไม่สนใจว่ามันจะกัดฝังคมเขี้ยวเข้าที่ร่างของเขาหรือไม่ และอย่างเมื่อใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นมันย่อมทำได้ทุกอย่างโดยไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เพียงแต่ต้องทำทุกอย่างให้รอดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชให้ได้เท่านั้น เขาฮึดสุดแรงใช้มีดอาคมแทงไปที่คอของมันในขณะที่มันกำลังอ้าปากเข้ามางับคอหอยของเขาสองสามครั้ง เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอ่อนแรง มันเซถอยไปด้านข้างทำท่าจะล้มแหล่มิล้มแหล่พรานขอนอาศัยจังหวะนั้นรีบคลานไปคว้าเอาปืนลูกซองมาถือไว้ ในที่สุดพรานขอนก็สามารถคว้าเอาปืนลูกซองได้เขากระชากลูกเลื่อนดันกระสุนลูกซองอาคมเข้าลังเพลิงอีกครั้งและเล็งไปที่เสือสมิงที่บัดนี้เริ่มอ่อนแรง พรานขอนยกปืนขึ้นประทับบ่าด้วยอาการสั่นเทาเพราะความเจ็บปวดเลือดไหลชโลมไปทั่วลำแขน ในที่สุดเขาก็กดลั่นไกส่งลูกกระสุนออกไปในทันที เสียงปืนแผดคำรามลั่นดังสนั่นป่ากระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของเสือสมิงหน้าบาก ร่างของมันสะท้านเฮือกไม่ทันที่จะได้ร้องออกมาด้วยซ้ำ เนื่องจากกะโหลกส่วนหนึ่งของมันหายไปครึ่งเพราะอำนาจแรงปะทะของลูกกระสุน ก่อนที่มันจะล้มลงกับพื้นพรานขอนปล่อยมือจากปืนแล้วทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าลงกับพื้นหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า อึดใจใหญ่ทีเดียวกว่าที่เขาจะรวบรวมกำลังลุกขึ้นได้แล้วเดินถือปืนเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อให้แน่ใจว่าเสือสมิงหน้าบากมันได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว ร่างของเสือสมิงนอนนิ่งกลางลานดินตรงนั้นในสภาพหัวแหว่งไปครึ่งประกายตาของพรานขอนเปล่งออกมาด้วยความดีใจ พรานขอนถอนหายใจยาวออกมาก่อนจะนั่งลงข้างๆร่างของเสือสมิง สีหน้าที่ปนไปด้วยความอ่อนล้าแต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความภูมิใจหลังจากที่ได้ล้างแค้นให้กับคำสร้อยผู้เป็นเมียและลูกบ้านที่ต้องเสียชีวิตจากน้ำมือของไอ้สมิงร้ายตนนี้ พี่ทำสำเร็จแล้วละคำสร้อยพี่จัดการมันได้แล้ว พรานขอนพึมพำด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าก่อนจะล้มลงข้างๆร่างของเสือสมิงแล้วหลับตาปล่อยให้สายลมเย็นพัดผ่านมาเบาๆนำพากลิ่นหอมของป่าเข้ามาปะทะจมูกก่อนที่ตาทั้งคู่จะค่อยๆหลีแล้วหลับลงไป